สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการปลูกไม้ประดับ ใบสวยๆนะฮะวันนี้พา เพื่อนๆมาชมของบ้าน ผู้ที่รักการปลูกไม้ประดับเป็นชีวิตจิตใจ นะฮะก็ได้ รับอนุญาตแล้วก็ได้รับข้อมูลดีๆ นะฮะของการปลูกต้นไม้หลายๆชนิด นะฮะอันนี้ต้นกนกลายไทยนะครับเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาชม วิธีการปลูกการดูแล แล้วก็การขยายพันธุ์ นะฮะแต่วันนี้พาเพื่อนๆมาชมความสวยก่อน นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ จะบอกวิธีการขยายพันธุ์ นะฮะจากผู้ที่ปลูกมาหลายสิบปี ของต้นกนกลายไทย นะที่มีใบที่สวย ลายกนกอยู่บนใบ นะฮะ จุดที่จะตั้งนะฮะ ก็ควรจะอยู่ในร่มลำไรหรือตามต้นไม้ นะฮะ ถ้าอยู่ตามต้นไม้นะครับ จะทำให้รากหรือไหล ออกได้เร็วขึ้น นะฮะแล้วก็ทำให้ต้นสมบูรณ์มากขึ้น ต้นโตเร็ว นะฮะใบก็จะมีความสวยแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นคล้ายๆลูกฟูกเลยฮะ ตรงที่ลายนะฮะลายสีขาวๆก็จะเป็นลูกฟูกอันนี้คือเป็นไหล ลักษณะก็คล้ายต้นเงินไหล นะฮะจะมี ลำต้นไหลไปเรื่อยๆแล้วก็มีราก อากาศ ที่ออกมาตามข้อตามป้อง อันนั้นก็วิธีการขยายพันธุ์อันนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกนะฮะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมความสวยก่อน ความสวยและก็การดูแล จากผู้ที่ปลูกมาหลายสิบปีนะฮะก็ได้สอบถามเบื้องต้นว่า ใช้ดิน ก็ดิน ก้ามปู หรือดินที่ผสมใบไม้ทั่วๆไป แล้วก็ปุ๋ยคอก หรือมูลไส้เดือน นะฮะก็ได้ แล้วก็มะพร้าวสับ นะครับก็วิธีการปลูกก็อย่างทั่วๆไปหลายๆชนิดไม้หลายๆชนิดก็ปลูกคล้ายๆกัน นะฮะ อยู่ในร่มลำไรนะฮะอย่าให้โดนแสงแดดจัด ถ้าเป็นใต้ต้นไม้จะดี นะฮะถ้ารากไปยึดกับต้นไม้นะฮะ ก็จะทำให้ต้นสมบูรณ์ แล้วก็ไหลออกได้เร็วมากขึ้น นะอันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกเพื่อนๆ จากผู้ที่ปลูกมาหลายสิบปีนะฮะของต้นกนกลายไทย ก็มีความสวยนะอันนี้หลังจาก ตัดไหลไปแล้ว หลายครั้งนะฮะหลายครั้งนะฮะ ก็ยังมีออกมาเรื่อยๆ นะฮะสถานที่ตั้งควรอยู่ในที่โปร่งๆนอกบ้านนะฮะ ก็ไม่ควรเอาไว้ในบ้านถ้าในบ้านก็อาจจะไม่ได้รับแสงแดด อาจจะมีผลต่อการเจริญเติบโตได้ นะถ้าอยู่ในสวนเกาะกับต้นไม้จะทำให้ราก ออกได้เร็วแล้วก็ไหลออกได้เยอะมากขึ้น นะอันนี้คือวิธีการดูแล นะครับ ก็มาบอกเพื่อนๆหลังจากผมก็มีต้นหนึ่งต้นเล็กแต่ยังเล็กมากนะฮะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูนะฮะอันนี้ชมความสวยงามก่อน นะของต้นกนกลายไทย ถือว่าเป็นไม้เก่าๆแล้วก็มีลายที่สวย ต้นจะคล้ายๆบอนสีนะฮะแต่ไม่ใช่บอนสีนะ ลักษณะลำต้นไหลคล้ายๆต้นเงินไหล นะครับก็พาเพื่อนๆมาชม ดินระบายน้ำได้ดี อยู่ในร่มลำไร นะครับขอบคุณครับ